สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เส้นทางแห่งความร่ำรวยในรายการเส้นทางเศรษฐีค่ะ
เส้นทางเศรษฐีครับ
พี่โจคะถ้าพูดถึงอาหารจานโปรดพี่โจชอบทานอะไรคะ
ครับ ชอบทานข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่
ใช่ ลองคิดดูนะนึกภาพ โอ้โหข้าวมันร้อนๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหไก่ราดน้ำจิ้มมันอร่อยมาก อร่อยมาก
ดีเลยค่ะ ถ้าเกิดพี่โจชอบแบบนี้นะคะ เข้าทางเลย เพราะว่าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่โจไปทานข้าวมันไก่ที่สุขุมวิทค่ะ
ข้าวมันไก่ทำไมต้องไปถึงสุขุมวิทข้าวมันไก่เนี่ยนะมีทุกที่ทานได้หมดไม่ต้องไปไกลถึงสุขุมวิทครับ
พี่โจจ๋า
ครับ
ร้านนี้นะคะเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ วันหนึ่งเนี่ยนะคะเขาขายไก่เป็นร้อยตัวเลยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นร้านข้าวมันไก่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีพื้นที่กว่า1 ไร่ด้วยกันค่ะ
โอ้โห แค่พูดแค่นี้ก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีละหิวครับ
หิวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปทานกันเลยดีกว่านะคะ ในช่วงทำมาหากินค่ะ
ทำมาหากินครับ
โอ้ยข้าวมันไก่อะไรก็ไม่รู้ดูสิคะเปิดมาไม่มีอะไรเลยมีแต่ข้าวอ่ะ คนขายใจร้าย
น้องเดชลองปิดฝาแล้วลองกลับด้านดูนะคะ
ปิดฝาแล้วกลับด้าน
อือฮึกลับด้านดูค่ะ นี่ อันแน่
ไก่จริงๆด้วยแล้วก็ไม่บอกอะคะให้หนูเปิดผิดด้าน
ใช่ ค่ะ
แหมเล่นมุกซ่อนหาข้าวมันไก่ก็ไม่บอก เก่งจริงมาซ่อนหาหัวใจกับพี่ไหมล่ะ <laughs> ก่อนอื่นนะครับมารู้จักกับคุณอุ๊ก่อนดีกว่าครับ เมื่อก่อนคุณอุ๊และสามีเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจมูลค่ากว่า 300 ล้านบาทโอ้โห แต่ด้วยพิษเศรษฐกิจนะครับทำให้ชีวิตพลิกผัน ต้องมาเปิดท้ายขายของ แล้วก็สู้ชีวิตมากว่า1 ปี จนในที่สุดนะครับก็ตัดสินใจเปิดร้านข้าวมันไก่ขึ้น โดยประยุกต์สูตรที่ได้มาจากคนรู้จัก ซึ่งพอทำไปทำมาขายไปขายมาลูกค้าก็แน่นร้านไปหมดเลยครับ ทุกวันนี้คุณอุ๊ต้องขยายร้านมาเปิดในซอยลาซาลย่านสุขุมวิทบนเนื้อที่กว่า1 ไร่ พร้อมกับยอดขายที่ใช้ไก่วันละกว่า100 ตัวโอ้ยจากวันนั้นถึงวันนี้10 ปีแล้วครับ
เห็นบอกว่าวันแรกที่ขายของเนี่ยนะคะ พี่เนี่ยใจกล้ามากๆเลยเพราะว่าขายข้าวมันไก่จานละเพียงแค่5 บาทเท่านั้นเองเหรอคะ
ใช่ คือด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยเราเองเราไม่มีใครรู้จักอะนะคะ คือเรามาขายใหม่ๆ
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะให้คนรู้จักอย่างรวดเร็ว
เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วข้าวมันไก่เนี่ยมีอยู่เกือบจะทุกมุมเมืองเลยนะคะ
ค่ะ
คิดว่าข้าวมันไก่ของเราเนี่ยแตกต่างจากของที่อื่นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราข้าวมันไก่ของเราเนี่ยส่วนหนึ่งคือเราใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพเหมือนภัตตาคารนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราขายในราคาชาวบ้าน
ค่ะ เห็นบอกว่าข้าวของที่นี่เนี่ยมีอะไรพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ คือเราใช้ข้าวเฉพาะที่เป็นเกรดส่งออกอเมริกานะคะ
ค่ะ
ไม่มีขายในเมืองไทย
มาถึงร้านเชฟโจทั้งทีก็ต้องล้วงเคล็ดลับเจาะเกาะติดแม่การทำข้าวมันไก่ไปฝากคุณผู้ชมซะหน่อย งานนี้เจ้าของสูตรเขาบอกว่า หัวใจหลักคือการหุงข้าวแม่ที่จะต้องใส่เครื่องปรุงสำเร็จรูป ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน ลงไปต้มกับน้ำมันไก่ แล้วก็เคี่ยวสักครู่แบบนี้โอ้ วนวนวนแล้วก็คนคนคนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เทข้าวหอมมะลิลงไป <laughs> แม่ อุ้ยแค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว ตามด้วยน้ำซุปกระดูกไก่ต้มสักครู่ จากนั้นก็นำไปตั้งเตาถ่านนะครับ ใช้เวลาก็ 45 นาทีแบบนี้ <laughs> จนได้ข้าวหอมสุกอะละอะละอะลัมจากนั้นนะครับก็นำไก่มาหั่นออกไป3ส่วน คือเนื้ออก เนื้อน่องแล้วก็ปีกไก่ เลือกส่วนที่ต้องการมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ วางลงบนข้าวร้อนๆ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โอ้ยของคารวะเชฟโจที่ท่านสามารถทำให้ข้าน้ำลายไหลได้ โอ้ยหยดแมะแมะ
เมื่อกี้บอกว่าขายราคาชาวบ้านนี่คือราคาจานละเท่าไหร่คะ
ค่ะ ปัจจุบันนะคะราคา35 บาท
แล้วถ้าสมมุติว่าลูกค้าเขาเกิดหิวเป็นพิเศษอยากจะสั่งแบบพิเศษล่ะคะ ราคาจะแพงเป็นพิเศษไหมคะ
แค่10 บาทค่ะพิเศษที่นี่ 45 บาท
แค่10 บาท อืมค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีแบบไก่สับให้เลือกด้วยไก่สับก็จะมี70 110แล้วก็150ค่ะนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อไก่ไหว้เจ้าเป็นกิโลก็กิโลละ160 บาท
แล้วอย่างนี้รายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ย อยู่ที่วันละประมาณเท่าไหร่คะ
ปัจจุบันเราเปิดอยู่2สาขานะคะสาขาแรกอยู่ที่ตะวันนาที่นั่นเนี่ยจะขายได้ประมาณวันละ10,000
ค่ะ ค่ะ
กว่าบาทนะคะแล้วก็ที่นี่ที่ลาซานเนี่ยเราจะขายได้ประมาณวันละ20,000 กว่าบาท ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็30,000 กว่าค่ะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทานข้าวมันไก่ของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นกลุ่มไหนคะ
ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นลูกค้าผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนลาซานใกล้ๆนี้นะคะแล้วก็โรงพยาบาลเป็นคุณหมอเป็นพนักงานออฟฟิศแถวนี้ค่ะ
อย่างนี้พี่สนใจจะทำธุรกิจเหมือนกับว่าทำเป็นแฟรนไชส์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะปัจจุบันนะคะเราเปิดเป็นแฟรนไชส์อยู่
นะคะคราวนี้เชื่อว่า แต่ละคนเนี่ยทำธุรกิจแน่นอนว่าก็จะต้องมีเคล็ดลับส่วนตัวว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าติดใจและของตัวพี่เองล่ะคะพี่คิดว่าเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ลูกค้าติดใจแล้วก็ธุรกิจของเรารุ่งเรืองขนาดนี้อะคะ
อันดับแรกนะคะก็คือเราให้ใจในการทำอาหารนะคะส่วนที่แล้วหลังจากนั้นส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องการบริการ
ค่ะ
นะคะลูกค้าจะซื้อมากซื้อน้อยเราต้องบริการเหมือนกันนะคะ
บริการทุกระดับประทับใจนะคะ และนี่ก็คือเคล็ดลับของร้านข้าวมันไก่เชฟโจนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยูมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทางรายการของเราก็มีปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตราซูเปอร์ซีเชฟมอบให้เป็นกำลังใจสำหรับคนขยันทำงานแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ